แต่เป็นลูกที่ดื้อ ซึ่งฉันมีเวลาไม่มาก ที่จะดูแลเขา
คุณเวยเวย
ไม่มีปัญหา เว้ยเว้ย
เมื่อคืนนี้คุณไปไหน
มีอะไรเหรอ
แค่เพราะทับทิมสีเลือด คุณถึงกล้าทิ้งแม่ไว้ที่งานฉลองทำให้เธอต้องอับอายผู้คน เป็นเด็กสามขวบเหรอ โมโหตอนที่คุณไม่ได้ของเล่นหรือยังไง
ผมไม่ได้คำเชิญจากรุ่นฉีนี่ ผมคิดว่าไม่มีใครต้อนรับ
ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ไปสืบมาเดี๋ยวนี้ว่าใครทำให้เรื่องวุ่น
แม่จะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ อย่าอยู่แถวนี้เลยนะคะ สุขภาพคุณก็สำคัญนะ ไม่อย่างนั้นใครจะดูแลแม่คุณล่ะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
คุณรีบกลับบ้านเถอะ
ฮัลโหล ประธานฉีเลขาสู้ คุณเวยเวย
คุณอีกแล้วเหรอ เจ้าเจ๋ เธอได้เป็นคนรับสายเรื่องงานเลี้ยงฉลองของรุ่นฉีหรือเปล่า
ฮัลโหล เชิญพูดค่ะฉันจะจดไว้
วันอาทิตย์หกโมง
วันอาทิตย์หกโมง
คำกล่าวเปิดงานเลี้ยงที่โรงแรมโซเฟีย
คำกล่าวเปิดงานเลี้ยงที่โรงแรมโซเฟีย
ท่านผอ.ให้ความสำคัญงานนี้มาก ช่วยแจ้งประธานฉีให้มาตรงเวลาด้วย
อ๋อ ขอโทษค่ะ ฉันลืมค่ะ
ทำงานภาษาอะไร เป็นผู้ช่วยทำงานง่ายๆก็ยังไม่ได้เธอต่างอะไรกับถังขยะ ถังขยะยังใช้ทิ้งขยะได้แล้วเธอล่ะมีหน้าที่อะไร มีตำแหน่งได้เงินเดือนพูดว่าลืมได้ยังไง
เว้ยเว้ย
ฉันขอโทษ ฉันผิดเองค่ะ ฉันเลอเล่อเองค่ะ
ก็เพราะว่าคนอย่างเธอขาดการสั่งสอน ยังมีหน้ามาพูดว่าเลินเล่ออีก
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อหาเงิน ไม่ได้เป็นสาวใช้คุณ คุณวิจารณ์งานฉันได้ แต่จะดูถูกลดเกียรติฉันไม่ได้
อย่างเธอไม่ควรเป็นสาวใช้ฉันหรอก
เหมือนคุณไง
เธอพูดอะไร
คุณเป็นคนใจแคบ น่ารังเกียจ ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น คุณก็ไม่ควรเป็นสาวใช้ฉัน
เว้ยเว้ย
ฉีถัง คุณรู้ไหม ตอนนี้ คุณทำให้ฉันผิดหวังมากกว่าเมื่อสิบปีก่อน เมื่อก่อนคุณไร้ความสามารถจะปกป้องสิ่งที่หวงแหน แต่สิบปีให้หลัง คุณกลับตาบอด คุณรู้ไหมว่า คุณป้าเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าโกรธคุณมาก คุณเข้าข้างเธอได้ยังไง
แม่เข้าโรงพยาบาลเหรอ ไม่ทราบว่าคนไข้ไปไหนแล้วครับ
ออกแล้วค่ะ
ออกไปแล้วเหรอ ฮัลโหล เช็คทีว่าแม่ผมย้ายโรงพยาบาลหรือเปล่า
ฉันเพิ่งเช็คกับทางรุ่นฉีค่ะผอ.เดินทางกลับอเมริกาไปเมื่อเช้านี้
เข้าใจแล้ว
นี่เป็นบริษัทผมแบบนั้นอย่าห่วงว่าใครจะเป็นประธาน
อะไรกัน
ผมมีผลประโยชน์สูงสุด
ถือหุ้นอยู่นี่ ไม่เข้าใจเหรอ
คุณตกลงไหม
ไม่เข้าใจหรือไง
ได้
พ่อผมเพิ่งจะเสียนะครับพวกคุณทะเลาะกันแย่งตำแหน่งไม่สมควรแล้วเหรอ
ฉันไม่เห็นด้วยเลย
ประธานด้วย
เขาได้ยังไงคะ
เขา เป็น
นั่นน่ะสิ
เขาซะหน่อย
ด้วย
แบบนี้ก็เละเทะหมดสิคะ
ฉันไม่เห็นด้วยฉันไม่เห็นด้วย
เข้าใจเลยทำไมยืนไม่ได้
นั่นน่ะสิฉันไม่เห็นด้วยเลย
ฉันถือหุ้นอยู่นะ
อะไรพูดจาอะไร
ยืนไม่ได้